อ่ะในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์อีกตัวหนึ่งนะก็คือ Nuclear Transmutation ถามว่ามันคืออะไร ถ้าแปลซื่อๆก็คือการแปรธาตุอะแหละ คือสมัยก่อนนู้นเลยอ่ะเขาก็แบบอุ๊ยเราอ่ะไม่สามารถแปรธาตุได้หรอกนะ แต่ว่าก็มีคนหนึ่งสามารถทำได้โดยการที่เขาอ่ะ ยิงอนุภาคปิ้วๆใส่ไปในธาตุตัวหนึ่ง พอยิงใส่ไปแล้วอ่ะธาตุตัวนั้นมันก็เกิดการแบบปล่อยอนุภาคมาสักตัวสองตัว แล้วก็เกิดเป็นธาตุใหม่ ยกตัวอย่างเช่น การที่เขาเนี่ยยิงอนุภาคอุ้ย ไนโตรเจน ยิงอนุภาคอัลฟาเนี่ยใส่ไนโตรเจนเนาะ แล้วพอยิงไปเสร็จแล้วอะ มันก็กลายเป็นออกซิเจน เป็นธาตุไอโซโทปของออกซิเจนเนาะ อืม ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง และทีเนี้ยในบางปฏิกิริยาเขาก็จะมี process ในการแปรธาตุ process เนาะ คือในบางตัวเขายิงธาตุไปใช่ปะ อ่ามีธาตุเนาะ เรายิงด้วยอนุภาค เรายิงด้วยอนุภาคเนาะ พอเขายิงอนุภาคไปอะแล้วอะ มันทำให้ธาตุตัวนั้นอะเกิดเป็นธาตุไอโซโทป แล้วทีเนี้ย ธาตุไอโซโทปตัวเนี้ยบังเอิญว่ามันไม่เสถียรตัวเอง คือคือมันไม่เสถียรอะ วงเล็บไว้ตรงนี้แล้วกันว่าไม่เสถียรเนาะ พอมันไม่เสถียรเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่มันก็จะมีกระบวนการแบบคายอนุภาคบางตัวออกมานะเพื่อแบบว่าจับตัวเองอะจัดให้นิวเคลียสของมันมีความเสถียรเนาะ การที่มันคายออกมาเนี่ย คายอนุภาคออกมามันส่งผลทำให้เกิดธาตุใหม่ ซึ่งธาตุใหม่อันเนี้ยจะไม่เหมือนกับธาตุเริ่มต้นที่เขาให้มา อืม แต่ว่าแต่ว่าธาตุไอโซโทปตัวเนี้ยจะคือธาตุตัวเดียวกันแค่เรียกมวลต่างกันแค่นั้น อืม ยกตัวอย่างปฏิกิริยา เช่น อันนี้นะ ก็คือเราอะ มีอลูมิเนียมใช่ไหม แล้วเราอะก็ยิงด้วยอนุภาคแอลฟาเหมือนกัน พอยิงไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเขาจะได้ธาตุฟอสฟอรัสเนอะ แล้วก็ได้นิวตรอนออกมาหนึ่งตัว ซึ่ง ธาตุฟอสฟอรัสตัวเนี้ย เนี่ยธาตุฟอสฟอรัสตัวเนี้ย มันไม่เสถียร พอมันไม่มันไม่เสถียรมันก็เลยต้องเกิดการคายตัวออกมา ก็จะเริ่มเป็นสมการแถวใหม่ เขาก็จะคายตัวออกมาเป็น สามสิบ สิบสี่ เอส ไอ เนอะซิลิคอน แล้วก็ปล่อยเขาก็จะคายประจุออกมา โดยเขาคายโพซิตรอนมา ถ้าใครจำได้นะ ก็คือประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือไอ้ที่เราเล่าอันนี้ อืม ซึ่งจริงๆก็ถ้าแบบว่าเรามารวมสมการใช่ไหม ถ้าเรารวมสมการไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะหายไป คือแบบว่าในปฏิกิริยาการแปรธาตุอะธาตุบางตัวอย่างเช่นสมมติแบบธาตุตัวเนี้ย มันจะเป็นธาตุที่แบบเกิดแป๊บเดียวอะ แล้วมันก็เลยแบบคือมันไม่เสถียรมากๆพอแบบว่ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็แปลงร่างมาเป็นอันนี้เลย บางทีสมการเขาก็เขียนลัดได้อะไรประมาณนี้ อืม